สวัสดีครับอ้วนกับแพทนะครับ141ครับ
ตอนนี้เราทำ webinar Digital Craft Toolkit นะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่ 3 ค่ะ
ตอนที่ 3แล้วครับ
ค่ะ ตอนที่ 3 เราจะเป็นเรื่องหัวข้อเรื่องของการมองภาพรวมค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะ พอเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะฮะเราจะเข้ามาเจอหน้าที่เรียกว่าบันทึกความก้าวหน้าครับ
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่าคุณทำแบบฝึกหัดไปแล้ว 0% นะคะ ในที่นี้คือเราเปิดไปแล้ว มันจะมีทั้งหมด 4 ตอนค่ะ จะเห็นเป็นไอคอนตรงนี้นะคะ ก็คือสีน้ำเงิน การมองภาพรวมตอนที่
ภาพรวม
2 การวางแผนในรายละเอียดค่ะ ให้กดเริ่มต้นที่ตอนที่ 1 การมองภาพรวมนะคะ จะมีทั้งหมด 2 หัวข้อก็คือการตั้งเป้าหมายและ แผนภาพความสัมพันธ์ สำหรับตอนนี้ซึ่งเป็นตอนที่ 3 เราจะทำเรื่องของการตั้งเป้าหมายคลิกกันเลยนะคะ เข้ามาหน้าแรก
ก็จะมีวิดีโอที่เป็น case study
ใช่ค่ะ
ให้เราเปิดดูเดี๋ยวไปเปิดดูกันเองได้เลยนะครับ
ค่ะ อยากให้ดูทุกวิดีโอเลยนะคะ
ดีๆทั้งนั้นเลยครับ
ค่ะ มาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ เราพูดถึงธุรกิจที่เรากำลังทำหรือถ้าเป็นคนที่ยังไม่ได้เริ่มก็เป็นธุรกิจที่เราจะเริ่มทำสิ่งสำคัญในการดำเนินธุรกิจค่ะ แน่นอนแพทเชื่อว่าทุกคนเนี่ยทำธุรกิจที่ตัวเองรัก หรือตัวเองชอบ หรือสิ่งที่ตัวเองถนัด ค่ะแต่เราจะต้องสร้างความสมดุลทั้งหมด 3 อย่างที่มีความสำคัญนะคะก็คือสิ่งที่เราทำได้ดีนะคะ
ครับ ว่า
สิ่งที่เรารักค่ะ แล้วก็สิ่งที่สร้างรายได้
สร้างรายได้
ค่ะแบบฝึกหัดชุดนี้เนี่ยจะมาทบทวนว่าเราได้สร้างสมดุล บ้างนะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดชุดนี้ค่ะ ให้ลองดูนะคะ อันนี้เป็นเกมง่ายๆค่ะ ดูว่าเราเป็นแบบไหนก็ให้พิจารณาแต่ละไอคอนเลยนะคะ ตั้งแต่ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำ
โอเคนี่เราก็เก็บไว้ครับ
ค่ะ ไว้นะคะ เราทำงานกับชุมชนของฉัน
ก็ใช่เหมือนกันครับ
ค่ะ ฉันชอบทำงานคนเดียว อันนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ก็ให้กดทิ้งไป
อันนี้ อาจจะไม่ใช่เราก็กดทิ้งออกไปครับ
ค่ะ ตัวเลือกก็จะน้อยลงนะคะ เมื่อเราทำเสร็จทั้งหมดนี้ก็จะเหลือสิ่งที่เป็นตัวเราทั้งหมด
แต่ถ้าในนี้ยังไม่มีสิ่งที่เป็นตัวเราแล้วก็กด
เพิ่มค่ะแล้วก็พิมพ์ข้อความได้
เพิ่มเข้าไปฮะแล้วก็พิมพ์เข้าไป ยกตัวอย่างเช่น ชอบงานไม้ครับ
ได้ค่ะ
ทำงานไม้ อย่างนี้เป็นต้นครับก็จะขึ้นมาเป็นของเราครับ
โอเค ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะถูกบันทึกไว้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันตอนท้ายค่ะ ส่วนถัดไปนะคะแรงบันดาลใจที่เราทำงานหัตถกรรมมีอะไรบ้างเราได้แรงบันดาลใจมาจากไหนค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะในนี้ก็จะไปสัมภาษณ์ศิลปินที่ทำงานหัตถกรรมนะคะอย่างคุณปิ่นนะคะ ทำงานโลหะค่ะเขาบอกว่าพื้นฐานครอบครัวทำงานเหล็กโรงงานเหล็กอยู่แล้วแรงบันดาลใจในการผลิตผลงานเลยเน้นไปที่ว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะพัฒนาแรงงานขั้นต่ำมาเป็นช่างฝีมือได้อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ท้าทายของคุณปิ่นนะคะหรือ คุณเจษดานะคะที่บอกว่าความคิดสร้างสรรค์มักเกิดระหว่างการเดินทางเพราะไม่ต้องคิดอะไรเป็นการเปิดพื้นที่ให้กับไอเดียใหม่ค่ะคราวนี้ของคุณล่ะคะ แรงบันดาลใจจะมาจากตอนไหนแล้วก็เมื่อไหร่
อย่างของเราบางเรื่องเราอาจจะเป็นเรื่องของการพึ่งพาตนเองหรือว่าการที่จะมีชีวิตที่สามารถ ทำอะไรก็ได้ด้วยตัวเราเองนะครับเราก็จะพิมพ์เข้าไปนะครับ
ใช่ค่ะ
พึ่งพาตนเอง
ลงมือทำ
การลงมือทำ
ค่ะ โน้ตไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็มันจะถูกบันทึกไว้ค่ะ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะคะคือและเราล่ะอยากจะทำอะไร
อยากทำอะไรจริงๆครับ
ใช่ค่ะ
ก็คล้ายๆเมื่อกี้ก็คือว่าลองดูว่าอันไหนที่เราใช่ตัวเราก็เก็บไว้ถ้าไม่ใช่ก็กดออกอย่างเช่นการ
ก็เก็บไว้ ค่ะ
แก้ไขปัญหาบางอย่างหรือว่าการยืนหยัดในซึ่งอันนี้ เราเชื่อหมด <laughs> แล้วแต่ถ้าเรามีอันไหนที่ยังไม่ใช่ก็กดเพิ่มเข้าไปนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็พิมพ์เข้าไปครับ
ค่ะ แล้วเรามาดูซิว่าเรามีทักษะด้านไหนบ้าง
ครับผม
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่ถามแล้วก็ให้เราเลือกเหมือนกันนะคะว่าเราชอบ หรือว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนลักษณะไหนนะคะ ค่ะก็จะให้ตัดออกเช่นกันนะคะอันที่ไม่ใช่
แล้วก็ ส่วนอันที่ยังขาดอยู่ก็กดเพิ่มเข้าไปทำเหมือนเดิมเลยครับ
ค่ะ โอเค สำหรับการ ตั้งเป้าหมายนะคะหรือว่า part นี้เป็นการค้นหาตัวเองก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะเราก็จะถูกบันทึกไว้ ในส่วนท้ายของแบบฝึกหัดค่ะส่วนตอนต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของภาพรวมธุรกิจ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปถัดไปครับ
ว่าเขามีแบบฝึกหัดอะไรบ้างติดตามนะคะ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ